างเดี๋ยวขออนุญาตถามน้องวอก่อน เป็นห่วงหยิ่นเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้ย คือ จริง ๆ มันก็แบบอยากบอกอะไรไหมเหรอ คือสามปีเราผ่านอะไรด้วยกันเยอะมากแล้วเป็นห่วงกันแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
เออ มันก็มีบอกไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างทางนะงั้นบอกว่า
อ่า
บอกอันนี้แล้วกันแบบ ที่ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรอ่ะแบบว่าที่พาให้เรามาถึงตรงเนี้ย มันโคตรแบบพิเศษ แบบประทับใจเลยนะ แบบว่า คุณควรภูมิใจกับเราทั้งคู่ที่แบบว่ามันผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วก็แบบมีเรื่องราวพิเศษมากมาย อยากให้แบบว่าจำเอาไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งแบบที่ดีมากๆเลยฮะ
ครับผม น้องหยิ่นเหรอครับ <laughs>
ซึ้งอีกแล้วเอา
เออ
สินเจ้าเลย
ซึ้ง อยากบอกอะไรเหรอ
อ่า
โอ้ย ผมก็ใส่ไปวันในงานวันเกิดหมดแล้วด้วยเลย
หมดล็อตแล้วเหรอ
อุ้ย
ก็
ก็คือเรา
อีกรอบหนึ่งเหรอไม่ได้เตรียมใจไว้ด้วยทีนี้ <laughs> อย่างวันนู้นมีเอ๊ะพูดอะไรดีวะ ก็ก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องเดิมๆเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แก้ไง เรื่องเดิมๆในเรื่องที่แบบว่า แบบติดเขาเรียกอะไรแบบจะขยับตัวช้าหน่อย
อ่า
ช้าหน่อยก็ถ้าเกิดกระฉับกระเฉงกว่านี้แบบหลายๆอย่างก็แบบอาจจะเป็นโอกาสได้มากกว่ามันเป็นคำด่าไม่ใช่แต่ว่าเป็นห่วงนะเป็นคำเป็นห่วง
อุ้ยน่ารัก
แล้วก็
เขาพูดกันอ่ะ
นั่นแหละก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบที่ผ่านมาเดินทางมาด้วยกันตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่าผมชอบนะในมิตรภาพนี้มากเลยที่ยังรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองนะที่วันนั้นได้ทักไปหาเขาแล้ว วันแรกอะทักไปแล้วแบบทำให้เขาซึ้งไปกับเราอะนี่ยังไม่คิดเลยว่าแบบ โอ้ผมเข้าหาคนไม่เป็นนะถ้าเกิดแบบเอาดีวะ search Google วิธีเข้าหาคนอื่น เข้าไปสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วอผมอาจจบไม่มีคงไม่มีหยิ่นวอแล้วก็คงยินดีกับตัวเองที่กล้าทำแบบนี้แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเออเราเป็นคนจริงใจเหมือนกันอะไรเงี้ยจนจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้สึกว่า
อืม
มันจะจบกันยังไงอ่ะ มันมันก็ยัง คือ คือที่หลายๆคนเป็นห่วงว่าหยิ่นวอจะยังอยู่ด้วยกันไหมยังอะไรผมคุณไม่ต้องเป็นห่วงครับคือถึงแม้ว่าไม่อยู่จนหัวล้านผมก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะ
โอ้
สิ่งสิ่งเดียวที่ควรเป็นห่วงเลยครับ โทรแล้วรับโทรศัพท์ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ตอนเขาแก่ไปอาจจะตามตัวยาก
ฮะ
อาจจะไปอยู่กับงูเห่าก็ได้แต่ว่านั่นแหละสิ่งนั้นที่น่ากังวล
โอเค ปรบมือดังๆได้ค่ะให้ทั้งคู่เลยน่ารักมากๆนะคะจริงๆอ่ะ
ฮะ